ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่จดหมายของโจวหลิน หลังจากที่เลิกเรียนอูโม่และคนอื่นๆก็พากันเดินออกมาจากห้องเรียน ก่อนจะจับกลุ่มกันแล้วเดินออกมานอกสำนัก ลุงเจียงขอบคุณสำหรับการทำงานหนักขอรับตอนที่พวกเขาเดินมาถึงหน้าประตูทุกคนต่างก็ทักทายผู้บัญชาการเจียงในฐานะผู้อาวุโสด้วยความสุภาพ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใบหน้าของผู้บัญชาการเจียงเต็มไปด้วยรอยยิ้มยกเว้นแค่วันแรกที่ผู้บัญชาการเจียงและผู้บัญชาการหวังอยู่ด้วยกันทั้งคู่หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้สลับกันไปพักโดยแต่ละวันจะมีผู้บัญชาการดูแลแค่คนเดียวยังไงซะพวกเขาก็อยู่แค่ขอบเขตฉีซวนหากไม่ได้พักผ่อนเลยพวกเขาคงทนไม่ไหว ตอนนี้ไม่มีใครกล้าที่จะสร้างปัญหาขึ้นมา ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มสลับกันทำงานกันและวันนี้ก็เป็นเวรของผู้บัญชาการเจียง เมื่อเห็นว่าอูโม่และคนอื่นๆเดินออกไป รอยยิ้มของผู้บัญชาการเจียงก็หายไป สมกับเป็นศิษย์ของสำนักคังเฉียงถึงจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่พวกเขาก็ยังสุภาพต่อเราในใจผู้บัญชาการเจียงแอบชื่นชม หลายวันมานี้บอกได้เลยว่ามันคือช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดในชีวิตของเขาไม่ใช่แค่ศิษย์สำนักคังเฉียงที่เคารพเขาแต่คนที่มาหาเจ้าสำนักก็ยังสุภาพต่อเขาอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกที่อยู่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าหรือแม้แต่ขอบเขตว่าส่วนก็ไม่กล้าที่จะพูดเสียงดังกับเขาเขาไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนในชีวิต ถึงแม้จะรู้ว่ามันเป็นเพราะคนพวกนี้เกรงกลัวจิ้งจอกพันหน้าแต่เขาก็ยังคงพอใจกับผลลัพธ์นี้เป็นอย่างมากอย่ามองว่าเขาเป็นแค่คนเฝ้าประตูถึงคนด้านนอกจะแข็งแกร่งกว่าเขาแต่ก็ไม่มีใครกล้ามาหาเรื่องเขาในทางกลับกันแล้วทุกคนต่างพยายามที่จะประจบเอาใจเขาแม้แต่พวกขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ข้าผู้บัญชาการเจียงได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้วการอยู่เฝ้าประตูสำนักคังเฉียงทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขารุ่งเรืองสุดๆต่อให้ตายตอนนี้เขาก็ไม่รู้สึกเสียดาย อูโม่และคนอื่นๆเดินออกมาจากประตูสำนักและมองไปยังผู้คนที่อยู่รอบๆทันใดนั้นฝูงชนที่กำลังต่อแถวอยู่ก็พากันแยกออกเป็นสองฝั่งเปิดเส้นทางเล็กๆให้พวกเขาได้เดิน ขอบคุณพวกท่านทุกคนอูโม่ประสานมือให้กับฝูงชนรอบๆจากนั้นเขาก็เดินนำทุกคนไปยังถนนเส้นเล็กๆดังกล่าวโดยมีอูซินซินหลินหมิงและคนอื่นๆเดินตามนอกจากวันแรกที่พวกเขาตกใจแล้ววันต่อมาพวกเขาก็เริ่มชินและตอนนี้พวกเขาก็ไม่ได้แปลกใจกับท่าทีของทุกคนแล้ว ผู้คนนับไม่ถ้วนต่างมองไปที่กลุ่มของอูโม่ด้วยความอิจฉาชื่นชมและตกตะลึงไม่ว่าพวกเขาจะคิดยังไงก็ตามก็ไม่มีใครกล้าที่จะขวางทางพวกเขา จนกระทั่งพวกอูโม่หายลับไปคนพวกนั้นถึงได้หันกลับมามองที่สำนักคังเฉียงตามเดิม สมกับที่มาจากสำนักคังเฉียงพวกเขาไม่รู้สึกลนลานเลยแม้แต่น้อยกับการโดนคนมากมายมองเช่นนี้ หากเป็นข้าข้าคงขาสั่นไปแล้ว คนที่เดินอยู่ด้านหน้าสุดคืออูโม่หรือเปล่าอูโม่ที่เอาชนะนักสู้ขอบเขตว่าส่วนได้ ในหมู่ผู้คนเสียงของพวกเขาดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับอารมณ์ที่ตื่นเต้นขึ้นมา บนถนนใหญ่ที่นำไปสู่เมืองหลวงของราชวงศ์โจชายวัยกลางคนในชุดสีดำได้ขี่สิงโตหินมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทุกครั้งที่เขามาถึงจุดพักมาชายวัยกลางคนก็เปลี่ยนไปขี่สิงโตหินตัวอื่นและเดินทางต่อเขาเดินทางเช่นนี้ตลอดทั้งวันทั้งคืนโดยไม่หยุดพัก ไม่กี่วันต่อมาจดหมายจากเมืองทะเลทรายก็ได้ถูกส่งไปยังพระราชวังของราชวงศ์โจวรายงานลับรายงานลับ ชายวัยกลางคนผ่านจุดตรวจมากมายจนในที่สุดก็เข้ามาถึงห้องสมุดอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่งเมื่อเข้ามาในห้องสมุดแล้วเขาก็สังเกตเห็นชายท่าทางเคร่งขรึมผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่บนตั่งไม้ชายวัยกลางคนคุกเข่าลงและตะโกนออกมาว่ากระหม่อมเว่ยเหอผู้บัญชาการองค์รักลับเมืองตงโจวถวายบังคมฝ่าบาท ชายท่าทางเคร่งขรึมผู้นี้มีนามว่าโจซื่อเหรินเป็นจักรพรรดิของอาณาจักรโรจวะลุกขึ้นจักรพรรดิโจพูดขึ้นบอกมามันคือรายงานลับอะไร เว่ยเหอลุกขึ้นยืนและส่งจดหมายให้ด้วยความเคารพนี่คือจดหมายที่ผู้บัญชาการองค์รักลับเขตตงโจโจหลินสั่งให้กระหม่อมนำจดหมายมาถวายให้กับฝ่าบาท จักรพรรดิรับจดหมายมาและโบกมือให้อีกฝ่ายเจ้าไปพักได้ พะยะค่ะเว่ยเหอออกจากห้องสมุดด้วยความเคารพ ตอนนั้นโจซื่อเหรินก็ก้มหน้ามองจดหมายและเลิกคิ้วขึ้น ไม่ใช่ว่าโจหลินเพิ่งจะกลับไปเหรอแล้วทำไมถึงได้ส่งจดหมายมาเร็วแบบนี้ล่ะหรือว่ามีเบาะแสอะไรหรือ เมื่อคิดแบบนั้นโจซื่อเหรินก็ดีใจขึ้นมาพร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เรียนองค์จักรพรรดิเมื่อเปิดจดหมายออกมาคำพูดแรกบนจดหมายนั้นดูไม่ต่างจากปกติ โจซื่อเหรินไม่สนใจและมองดูเนื้อหาต่อไปทันทีในบรรทัดต่อมาโจหลินได้อธิบายถึงสิ่งที่เขาเห็นและได้ยินมาเกือบหมดลงบนกระดาษ เมื่อเห็นข้อความเหล่านั้นแม้แต่โจซื่อเหรินเองก็อดสงสัยขึ้นมาไม่ได้แต่เขาไม่ได้สรุปเรื่องนี้ในทันทีแต่ทำการพลิกกระดาษไปอีกหน้าหนึ่งเพื่ออ่านต่อเห็นได้ชัดว่าเนื้อหาบนจดหมายหน้าที่สองนั้นมีความสำคัญมากกว่า หลังจากที่กระหม่อมได้ยินเรื่องนี้ก็ไม่กล้าฟันธงว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่บวกกับองค์หญิงซินเอ๋อได้เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงแล้ว ดังนั้นกระหม่อมจึงออกจากตระกูลเซียวและมุ่งหน้าไปที่สำนักคังเฉียงเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตา